สวัสดีค่ะ การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ถือเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะในช่วงเวลานี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติงานที่สาขา ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีผู้มาใช้บริการเนี่ยเป็นจำนวนมาก ทางธกสเราเองค่ะ ก็มีวิธีการปฏิบัติสำหรับสาขาเอาไว้ จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง เปลี่ยนแปลงเวลาการให้บริการจากเวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที เป็นเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ยกเว้นสาขาที่อยู่ในห้าง จะเปิดตามเวลาทำการของห้าง และปิดทำการเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาค่ะ และในการมาใช้บริการ ธกส ยังมีบริการ เอ คิว ซึ่งเป็นช่องทางสำหรับจองคิวออนไลน์ ผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคาร เพื่อเพิ่มความสะดวก รวดเร็วให้แก่ผู้ใช้บริการ จะได้ไม่ต้องรอนาน ช่วยลดความแออัดในสาขาด้วยค่ะ สอง ตั้งจุดตรวจวัดอุณหภูมิ และทำสัญลักษณ์สำหรับคนที่ผ่านการตรวจอุณหภูมิแล้ว ว่าอุณหภูมิไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา และจัดให้มีการลงทะเบียนก่อนเข้า และก็ออกจากสำนักงาน ผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ สาม พนักงานและผู้ใช้บริการต้องสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา เพื่อป้องกันการสัมผัสและลดการแพร่กระจายเชื้อโรค สี่ จัดเตรียมสบู่ล้างมือ จุดบริการแอลกอฮอล์เจลล้างมืออย่างทั่วถึง ห้า จัดทำแผงกั้นหน้าเคาน์เตอร์ และโต๊ะทำงาน หก จัดป้ายบอกทิศทางเข้าออกในการให้บริการแบบวันเวย์ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ เจ็ด จำกัดจำนวนผู้มาใช้บริการไม่ให้แออัด กรณีที่มีผู้มาใช้บริการจำนวนมาก ให้จัดที่พักคอยของลูกค้าด้านนอกสำนักงาน โดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อยหนึ่งเมตร แปด ติดป้ายประกาศมาตรการการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ลูกค้าได้ทราบ
ผมเอาติดก็พอเพราะติดก็ได้
เก้า เช็ดทำความสะอาดจุดสัมผัสต่างๆ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
ก็เหมือนเอดส์ไม่มีใครตายเพราะเอดส์
ถูกเหมือนเอดส์ไม่มีใครตายเพราะเอดส์ อยู่เป็นเพื่อนกันไป ไม่มีอะไรเพราะเอด
ไม่เป็นไรครับเขาใช้เขาบอกว่าใช้เทคโนโลยีจาก เขาจะใช้เทคโนโลยีเดียวกันเนี่ยไปทำวัคซีนป้องกันโรคเอดส์
และในกรณีที่มีบุคลากรหรือผู้มาใช้บริการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ไม่ทันใช้ดีพี่เสียดาย
ธนาคารจะปิดให้บริการไม่เกินสามวันค่ะ
เอ้าถ้าเกิดสมมติว่า
เพื่อที่จะทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อโรค
พี่ชาไปแอบฉีด วัคซีนเอชไอวีเนี่ยเมียจะถาม
จากนั้นค่ะเราก็จะติดตามคัดกรองผู้ที่มีความเสี่ยงสูง
เอ้า
เพื่อปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปค่ะ
มีวัตถุประสงค์อะไรแต่เนี้ยเยอะแยะ
อย่าลืมปฏิบัติตามหลักสุขอนามัยกันอย่างเคร่งครัด โดยการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาหมั่นล้างมือให้สะอาดบ่อยๆ และถ้าหากพบว่าตัวเองไม่สบาย หรือมีไข้ก็ให้รีบไปพบแพทย์นะคะ ไม่ประมาท การ์ดอย่าตกค่ะ